คุณผู้ชมครับว่ากันต่อนะฮะนายกแป้นนายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่วันนี้เนี่ยในการลงพื้นที่นะครับของคณะรัฐมนตรีของนายกอนุทินนะครับที่โรงแรมบุรีศรีภูเนี่ยทางนายนายกแป้นเนี่ยก็เดินทางไปร่วมด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งทันทีที่เดินลงมาจากรถผู้สื่อข่าวเห็นว่าอ้าว นี่นอกเหนือจากนายกมาแล้วนายกอนุทินมาแล้วก็มีนายกแป้นไหนนายกแป้นอยู่ไหน ผู้สื่อข่าวก็ไปขอสัมภาษณ์เลยนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับนายกแป้นเนี่ยก็ได้พูดเอาไว้ก็คือให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าจะเลิกเล่นการเมืองท้องถิ่นตลอดชีวิต นักข่าวเนี่ยก็เลยไปถามว่าจะเลิกเล่นการเมืองจริงๆใช่ไหมนะฮะลองฟังเจ้าตัวพูดหน่อยครับ
ไม่เล่นอะไรแล้วครับผมแค่นั้นเอง
เห็นว่าตอนนี้ชาวหาดใหญ่ รายชื่อ
ครับก็ไม่เป็นไรครับ
ในการปลดตำแหน่งท่าน
ครับก็ไม่เป็นไรครับเนาะ
จะแค่สมัยนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะหรือว่า
ไม่เล่นอะไรแล้ว ไม่
นายก
ดูก่อนครับ
มีมีประชาชนเขาถามว่าเออแล้วจะลาออกไปเลี้ยงหลานเมื่อไหร่อะไรยังไง
ครับค่อยว่ากันครับสวัสดีครับ
หรือว่ายังคงปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชาชนอยู่
นายกชาวหาดใหญ่เขาเตรียมตัวที่จะขับไล่นายกช่วงสัปดาห์หน้านี้นายกมองยังไงในเรื่องนี้กังวลใจอะไรไหมฮะ
ถ้าถ้าไม่งานเสร็จ ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับก็เราไม่เล่นอะไรอีกแล้วครับ
ครับ
ทำงานไหมคะท่านเสียกำลังใจ
ก็เต็มที่แล้วครับเต็มที่จริงๆนะ
ยังยังทำงาน
เต็มที่
กับตำแหน่งระยะเวลาที่เหลืออยู่
เอาทำที่ให้ดีที่สุดครับ
แปลว่า
อยากบอกอะไรกับประชาชน
ผมทำผมทำเต็มที่แล้วครับได้แค่นี้ครับ
ถ้าเราถูกฟ้องร้อง
ก็แล้วแต่อะไรจะเกิดครับผมนะเพราะเต็มที่แล้วครับผม
นายกแป้นจะอยู่ครบวาระไหมครับหรือว่าจะลาออกกลางคันไหมครับท่านนายกครับ พูดรอด้านนอกก่อนนะครับ บางคนก็ถามว่าอยากไปเลี้ยงหลาน
ในเสียงที่หายไปตอนคำถามสุดท้ายเนี่ยนะฮะก็คือนักข่าวถามว่านายกจะลาออกหรือว่าจะอยู่ครบวาระหรือไม่เนี่ย คือมันไม่ชัดเจนเป็นคำพูดนะแต่ว่าตามรายงานข่าวเนี่ยก็รายงานกันมาว่านายกแป้นใช้คำว่าเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเนี่ยคือจะอยู่แค่สมัยนี้ ให้จบหรือจะลาออกก่อนตามที่มีการเรียกร้องนายกแป้นบอกว่าขอดูก่อนเนี่ย พอคำถามแรกที่ว่าประกาศว่าจะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิตเนี่ยจริงไหม ตอบว่าไม่เล่นอะไรอีกแล้ว
ครับ
เนี่ยอันนี้นายกแป้นตอบคำถามผู้สื่อข่าววันนี้ก็แน่นอนฮะก็ คนก็ต้องรุมล้อมเพราะเป็นคนที่ตามคนที่ทั้งชาวบ้านแล้วก็สื่อเนี่ยตามหาตัวตั้งแต่วันแรกๆ
อืม และประโยคที่นายกแป้นพูดเมื่อสักครู่บอกว่าผมทำเต็มที่แล้วได้เท่านี้ ก็น่าจะเชื่ออยู่คุณผู้ชมครับเพราะว่าได้เท่านี้จริงๆเพราะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าผมเองเนี่ย เออนี่ขออนุญาตพูดแทนพี่น้องประชาชนแทนชาวหาดใหญ่ทุกคน วันนี้ได้กลับมาทำหน้าที่เล่าข่าวเนี่ยต้องเล่าคนในครอบครัวเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของผมเนี่ยเกือบจมน้ำตายนะเพราะว่าเชื่อคำพูดของคุณผู้ชายเมื่อสักครู่เนี่ยคุณผู้ชมที่บอกว่าทำเต็มที่แล้วได้เท่านี้จริงๆสี่เดือนที่คุณมาทำหน้าที่เนี่ยคุณทำได้เท่านี้จริงๆไปดูภาพกันหน่อยว่าพ่อผมแม่ผมพี่น้องชาวหาดใหญ่ต้องอยู่กันยังไงนี่คือภาพบรรยากาศของค่ำคืนวันที่
ครับ
ยี่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเวลาประมาณสองทุ่มคุณผู้ชมผมเดินบุกฝ่าน้ำเข้าไปที่มีความสูงเนี่ยลึก สามถึงสี่ เมตรเส้นทางคือมุ่งหน้าไปทาง วงเวียนน้ำพุ คุณผู้ชมดูนะว่ามันทุลักทุเลมาก ผมมีความตั้งใจที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่แต่ไปไม่ถึงคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรเพราะว่าฝนตกหนักมากคุณเทคคุณผู้ชมและคุณผู้ชมดูสภาพนะมันจะมีน้องอยู่คนหนึ่งอยู่มหนึ่งโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย
ครับ
เราเนี่ย ล่องเรือเข้าไปแล้วไปเจอน้องคนนี้ขอความช่วยเหลืออยู่บนตึกคุณผู้ชม เราก็รับน้องลงมาในเรือสภาพน้องเนี่ยนะสั่นงันงกเลยคุณเทค
อืม
พี่ครับช่วยผมด้วยครับผมผมอยากออกจากตรงนี้ผมคือน้องแทบจะเป็น
กลัว
คือน้องคลั่งไปเลยอ่ะ
กลัวมากครับ
คือผมต้องนั่งกอดน้องคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าสภาพคือผมเนี่ย ยอมตายเลยนะวันนั้นนะอันนี้จะพูดจากความรู้สึกคือยอมตายเพื่อพ่อแม่วันนั้นเนี่ยนี่คือผมคุณผู้ชมไหมว่าน้ำมันลึกมากนี่แค่ต้นทางนะปากซอยทางเข้าไป
อืม
มันไปไม่ถึงจริงๆคุณผู้ชมมันมืดฟ้ามัวดินมันมองอะไรไม่ออกเลยอะ สภาพความอยู่คือไม่รู้ว่าพ่ออยู่ยังไงแม่อยู่ยังไงแล้วคุณผู้ชมลองคิดดูว่า เนี่ยนี่คือคนที่ผมไปเอาออกมา แล้วเด็กน้อยเหล่านี้คุณผู้ชมดูสิป หกก็มีมหนึ่งก็มี เสื้อชูชีพนะผมยอมสละโยนไปให้กับคนที่แบบน้องข้ามมาคือเราไปไม่ถึงจริงๆนี่คือความทุลักทุเลที่แบบ นี่หรือที่คุณบอกว่าคุณรับมือได้คุณให้พี่น้องประชาชนชาวใหญ่กินอิ่มนอนให้หลับไม่ต้องกังวลว่าน้ำจะท่วม
ตอน
สุดท้ายน้ำท่วมอ่ะ
ตอนที่หาเสียงเอาไว้
ใช่แล้วคุณรู้ไหมว่าภาพพ่อของผมนะนี่ขออนุญาตเอานำภาพพ่อออกมาเนี่ยพ่อผมนั่งอยู่บนหลังคาคุณเทก
ไหนครับ อันไหนครับ?
นี่นี่คือภาพแม่ผม นี่คือเขตแปด
อันนี้คืออีกวันหนึ่งด้วย
อีกวันหนึ่งด้วย
อืม
ต้องให้กู้ภัยไปรับแม่ออกมาเพราะน้ำมันขึ้นชั้นสองแล้วนี่คือวันที่น้ำลดนะ
อืม
ก่อนหน้านี้คือน้ำขึ้นชั้นสองแม่ยืนแช่น้ำอยู่สองวันกับเด็กอ่อนเหล่านี้นี่คือหลานน้องของน้องชายขออนุญาตเปิดหน้าทั้งหมดทั้งครอบครัวไม่มีปัญหานั่นคือขวามือนั่นคือแม่ผม
ก็ อืม
ถ้าดูคุณดูสภาพอยากให้นายกแป้นมาดูสภาพ คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังจะทำให้ทั้งเก้าชีวิตเนี่ยเกือบจมน้ำตายเพราะคำเชื่อของเขาก็เชื่อคำพูดของคุณไง
ที่ ที่คุณแซคเล่าให้ฟังที่บอกว่าโทรหาพ่อ แล้วพ่อบอกว่าเพิ่งดูไลฟ์สด
ใช่ วันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
พฤศจิกายนเราเป็นห่วงนี่คือนี่บ้านสภาพบ้านผมคุณผู้ชมที่หาดใหญ่โทรหาพ่อพ่อผมดูข่าวเนี่ยเหมือนน้ำจะท่วมหาดใหญ่นะ
อืม
พ่อผมก็เสียงงงเงียว่าเออไม่ท่วมบอกแซกเออพ่อเพิ่งดูไลฟ์สดนายกแป้นเสร็จเนี่ยเขา การันตีว่าน้ำไม่ท่วมไม่ท่วมจริงเหรอพ่อผมยังถามย้ำพ่อแบบนี้นี่คือพ่อผมคุณผู้ชม
อืม อืม นั่งอยู่บนหลังคา
คุณผู้ชมดูนั่นคือฝั่งตรงข้ามคือน้ำมิดบ้านชั้นที่หนึ่งอะคุณเทกและตรงนี้คือเป็นจุดที่สูงที่สุดในเขตแปดมันยังท่วมขนาดนี้แล้วคุณลองคิดว่าลายล้อมรอบเขตแปดในพื้นที่ชั้นที่ต่ำลงกว่านี้มันจะขนาดไหนอะมันขึ้นไปชั้นสองอะ
อืม
คุณผู้ชมดูนี่คือสภาพหลังน้ำลดมันพังพินาศหมดเลยอะ ผมยินดีนะแล้วก็เชื่อว่าชาวใหญ่หลายๆคนเนี่ย ก็ก็อยากให้สาธุเลยว่าถ้าอยากจะเลิกเล่นการเมืองท้องถิ่นตลอดชีวิตเนี่ยทำเลย
วันนี้อ่ะคนก็มีชาวบ้านเขารวมตัวกันละ
อืม
แล้วเขาบอกว่าเขาจะอยากจะเรียกร้องให้นายกแป้นเนี่ยลาออกซะ
อืม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ยังเรียกว่าแบ่งรับแบ่งสู้อยู่
ครับ
ใช้คำว่าขอดูก่อน ก็คือ อืม อาจจะยังอยู่ต่อ เขาอาจจะมองว่าอยู่เพื่อรับผิดชอบ
ครับ
ให้ดีที่สุด
อืมคุณรู้ว่า
หรือไม่
อืม
อ่ะ
เนี่ยนายกแป้นเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าทางบ้านผมเนี่ยนะคือดีใจกับมิติใหม่ที่ว่าเราจะมีนายกเทศบาลนครหาดใหญ่ที่ชื่อนายกแป้นเนี่ยมาดำรงตำแหน่งในในช่วงยุคนั้นเนี่ยทุกคนก็ตื่นตัวตื่นเต้นกันมากว่าโอ้หาเสียงไว้สิดิบดีเลยอุ้ยเราหาดใหญ่น้ำจะไม่ท่วมอีกแล้วจะมีการเตรียมมือรับมืออย่างแบบครบครันอ่ะแต่สุดท้ายสิ่งที่พูดเอาไว้กับสิ่งที่มันมันเกิดขึ้นมันประจักษ์แล้วว่าคุณไม่มีศักยภาพคุณไร้น้ำยาคุณทำให้พี่น้องประชาชนชาวใหญ่เกือบสี่แสนคนเกือบจมน้ำตายอ่ะคุณเห็นภาพไหมว่ามันมีพี่น้องประชาชนหลายคนเลยที่กอดคอกันตายอยู่ในบ้าน
อืม
เจ็ดแปด คนก็มีคนเฒ่าคนแก่ต้องจมน้ำตายนอนติดเตียงอยู่การช่วยเหลือเข้าไปไม่ถึงอ่ะ สามสี่วันแล้วเทศบาลนครหาดใหญ่อยู่ไหนอ่ะข้าวสักกล่องก็ยังไม่มีเลยชาวบ้านต้องเรียกร้องผมเนี่ยเอาเรือเอาน้ำเพื่อจะไปให้พ่ออ่ะคุณเทก
ครับ
เรารู้ว่าพ่ออยู่ในในน้ำจมน้ำอยู่หลายวันแล้วเนี่ย
อืม
แน่นอนเราก็เอาเอาของให้พ่ออ่ะแต่ระหว่างทางเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเสียงโหยหวนตลอดระยะเวลาเส้นทางที่ผมไปเนี่ยขอน้ำหน่อยขอข้าวหน่อยอิวหิวช่วยป้าด้วยช่วยผมด้วยพี่ผมติดอยู่เนี่ยคุณผู้ชมผมเล่าผมยังขนลุกเลยนะนี่ผมเล่าแล้วผมรู้สึกว่ามัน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 ไม่มีคำไหนมาพูดอีกแล้วมันเหมือนยิ่งกว่าละครอ่ะ
อยากจะช่วย หนักมากจริง ๆ
หนักมากจริงๆคือระหว่างทางคนรอความตายอยู่เยอะแยะมากมายน้ำที่จะเอาไปให้พ่อข้าวที่เอาไปให้พ่อไม่ถึงพ่อเลยเพราะเพราะผมต้องเอาให้กับคนเบี้ยบ้ายรายทางที่รอความช่วยเหลืออยู่ผมอยากให้นายกแป้นได้เห็นน่ะ
อืม
นะอยากให้คุณได้เห็นว่าเนี่ยสิ่งที่ผมสะท้อนมาเนี่ยผมสะท้อนไม่ได้ความโกรธแค้นนายกแป้นแต่สะท้อนความเจ็บปวดของพี่น้องชาวหาดใหญ่ที่เขาเชื่อคำพูดของคุณน่ะ
อืม คือผมถามอย่างนี้ได้ไหม ถ้า ถ้า เอ่อ วัน วันที่นายกแป้นไลฟ์สด และที่พ่อของคุณแซคดูไลฟ์สดอยู่
อืม
ถ้าวันนั้นนายกแป้นประเมินสถานการณ์ไม่ผิดพลาด
อืม
แล้วในไลฟ์สดนั้นบอกให้ชาวบ้านอพยพซะ คิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น
คือมัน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 อาจจะลดความสูญเสียได้มากกว่านี้ไงคุณเอก
อย่างน้อยก็น่าจะทัน
ถูกต้องแล้วคุณไม่ไม่อพยพวันที่น้ำมันขึ้นเมตรสามสิบเมตรห้าสิบแล้วเนี่ยนะตลาดกิมหยงคุณผู้ชมเชื่อไหมว่านั่นคือศูนย์การค้าที่เอ่อเจริญรุ่งเรืองมากๆในหาอำเภออำเภอหาดใหญ่
อืม ด้านเศรษฐกิจครับ
ย่านเศรษฐกิจคุณผู้ชมเชื่อไหมว่ากิมหยงเนี่ยน้ำสูง สี่จุดห้าศูนย์ เมตรอ่ะเกือบห้าเมตรอ่ะคุณผู้ชมลองคิดดูที่กิมหยงอ่ะแล้วเขตแปดอีกคุณผู้ชมมันเป็นมันเป็นประวัติการมากที่น้ำมันเยอะขนาดนี้อ่ะ
อืม อืม
มันไม่เคยเยอะขนาดนี้มาก่อนมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการประเมินผิดพลาดของผู้นำท้องถิ่นที่ชื่อนายกแป้นไงแล้วมีพี่น้องประชาชนหลายๆคนนะก็เชื่อไงเพราะนั่งดูไลฟ์สดของคุณไง
อืม
แล้วถ้าวันนั้นคุณบอกว่าคือคุณเทคใครดูใครก็เชื่อ
อืม
เตรียมมือรับมือไว้ทุกอย่างแล้วพี่น้องหลับได้สบายครับไม่ต้องห่วงครับน้ำไม่ท่วมครับ
เพราะเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ นายกเทศมนตรี นายกเทศบาล
อืม
ก็เรียก เรียกว่าต้อง ต้องมีข้อมูล
ถูกต้อง
ต้องมีข้อมูล คือเป็นคนพื้นที่ คือถ้า คือถ้า คือถ้าประเมินแล้วรู้สึกว่า มันแปลกๆและมันหนักกว่าที่เราเคยเจอมากๆและรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวละ
อืม อืม ครับ
แล้วแจ้งไปยังส่วนกลางแจ้งจังหวัดแจ้งรัฐบาล
ถูกต้อง อา ถูกต้อง แต่
ก็จะก็จะดีกว่านี้ไหม
ก็จะดีกว่านี้ เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เกิดขึ้น หาดใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้น ไม่ได้มีน้ำท่วมเกิดขึ้นปี หกแปด ครั้งแรกไงคุณผู้ชม
ครับ
สามสิบเอ็ด ปี สามหนึ่ง เนี่ยก็น้ำท่วมแล้วรอบหนึ่ง สี่สาม ผมอยู่มสองก็ท่วมแล้วรอบหนึ่ง
อืม
ปี ห้าสาม ก็ท่วมอีกแล้วรอบหนึ่ง มา หกแปด นี่คือรอบหนึ่ง
อืม
คือประวัติศาสตร์น้ำท่วมของหาดใหญ่อะมันมีบทเรียนมามากมายแล้วอะ
อืม
แล้วทำไมคุณถึงชะล่าใจว่าน้ำมันจะไม่ท่วม แล้วคุณก็รู้ว่าภูมิลักษณะของภูมิประเทศอำเภอหาดใหญ่เนี่ยภูมิอำเภอหาดใหญ่เนี่ยมันเป็นยังไงมันเป็นมันเป็นแอ่งกระทะ น้ำมาทุกทิศทุกทางมันระบายไม่ทันมันอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง แต่คุณก็ให้คำมั่นสัญญาพี่น้องประชาชนไง ว่าคุณรับมือได้คุณเอาอยู่ สุดท้ายคุณไม่มีศักยภาพ ผมนะ ประสานมือสิบทิศคุณผู้ชม
ครับ
อยากจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวใหญ่ทุกคนญาติพี่น้องเพื่อนฝูงทุกคนอยากจะเข้าไปช่วย แต่คุณผู้ชมดูสภาพนี่คือภาพมุมสูงที่ผมบินไปกับกรมฝนหลวงและการบินเกษตร
ทั้งเมือง
คุณผู้ชมผมขึ้นฮอจากกองบินห้าสิบหกคุณเทคเชื่อไหมว่าผมไม่กล้ามองลงสู่พื้นด้านล่างเลย
เพราะว่า
คือมันมันจุกอกมันเจ็บเจ็บแค้นแทนพี่น้องชาวหาดใหญ่อะ
อืม
ว่าทำไมเขาต้องอยู่ในสภาพแบบนี้อะแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าต้องนึกถึงหัวใจของลูกอะที่แบบ
รู้อยู่เต็มอก
พ่อไม่รู้อยู่ยังไง
ว่าพ่อเราอ่า
แม่จะเป็นยังไงบินวนอยู่รอบบ้านตัวเองเห็นแค่หลังคาบ้านอะ
ครับ
เห็นแค่หลังคาบ้านสิ่งที่ทำได้คือหย่อนถุงยางชีพให้พ่อให้แม่ทำได้เท่านี้จริงๆอะ
อืม
แล้วคุณผู้ชมลองคิดดูว่าความเจ็บปวดของชาวหาดใหญ่มันมากมายอะ
อ่าเอาแล้วแหละคืออย่างนี้ฮะท่านผู้ชมในมุมหนึ่งเนี่ยคุณแซคก็ทำหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าวเป็นผู้ประกาศข่าวเป็นจิตอาสาด้วยในการช่วยเหลือในการลงพื้นที่ที่หาดใหญ่สงขลาอีกมุมหนึ่งนะฮะอีกหัวโขนหนึ่งที่มีอยู่ก็คือการต้องไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ช่วยครอบครัวคุณแซคเนี่ยเอ่อเรียกว่าเป็นชาวอำเภอหาดใหญ่นะครับบ้านเกิดอยู่ที่นั่นเนาะเราก็เราก็มีความเป็นคนพื้นที่ด้วยแล้วเรารู้ว่าพ่อแม่เราก็ติดอยู่เหมือนกันแต่วันนั้นเนี่ยนะฮะสถานการณ์มันบีบคั้นตรงที่ว่ารู้อยู่เต็มอกว่าพ่อครอบครัวติดอยู่ในบ้านแต่ช่วยไม่ได้แล้วระหว่างทางเนี่ยก็เจอคนขอความช่วยเหลืออีกมากมายก็ย่อมที่จะต้องมีอารมณ์มีความรู้สึกนะครับที่ได้ถ่ายทอดออกไปในวันนี้ด้วยซึ่งวันนี้เราก็เลยต้องให้เวลาพอสมควรเพราะว่าคุณแซคอยู่ในพื้นที่มาหลายวันแล้วก็เนี่ยเพิ่งกลับมาได้ไม่กี่วันนะฮะแล้วก็มานั่งจัดรายการวันนี้ ไม่ได้เป็นการที่จะโจมตีหรือ
อืม
discredit นายกแป้นแต่อย่างใด แต่นี่คือข้อเท็จจริงจากทั้งผู้ปฏิบัติงาน
ครับ
และก็ในฐานะคนหาดใหญ่คนหนึ่ง และครอบครัวของเขาที่ต้องเผชิญเหตุ โดยคนก็มองว่าสาเหตุที่เป็นอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เลยก็คือมาจากความชะล่าใจของนายกแป้น
ใช่
ที่ไปบอกว่าเอาอยู่
อืม
ไม่ต้องห่วงหรอกไม่ท่วม
คุณผู้ชม พูดทั้งว่าหลับให้สบายอะ
อืม
ผมจัดการดูแลเรื่องน้ำให้
โอ้โห เป็นไงฮะ ตื่นมาอีกวันน้ำท่วมหมด
อืม
เนี่ย
สิ่งที่พ่อผมทำได้อย่างเดียวคือคุณผู้ชมเชื่อไหมครับ คืออะไร คือการที่พ่อนำรถไปจอดบนสะพานลอย
ครับ
แล้วกลับมาเนี่ย คุณผู้ชมพ่อมีไข่ไก่เนี่ยสิบฟอง
อืม
ที่เตรียมได้เท่านั้น นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ และผมเชื่อว่าสิ่งที่พ่อผมเจอเล็กน้อยมากกับพี่น้องประชาชนที่อีกหลายคนที่ประสบมากกว่านี้
ครับ
บางคนสิ้นเนื้อประดาตัว บางคนสูญเสียคนในครอบครัว สูญเสียคนที่คนรัก ไม่มีโอกาสแม้แต่จะได้ล่ำลากัน นี่คือสภาพพ่อผม นี่คือข้าวมื้อแรกหลังจากที่พ่อไม่ได้กินข้าวมาสามวัน นี่คือพี่สาวเอาไปให้
อืม
อืม
อ่ะ ก็เมื่อกี้ เอ่อ พูดถึงกรมฝนหลวง
ครับ
เห็นว่ากรมฝนหลวงเองเนี่ย ล่าสุดวันนี้ก็มีปฏิบัติภารกิจเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ ก็ถือว่ากรมฝนหลวงเนี่ยเป็นหน่วยงานแรกๆเลยคุณผู้ชมครับที่เดินทางเข้าไปให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ แล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าทางกรมฝนหลวงนั้นก็ถือว่าได้ทำหน้าที่ปิดจ็อบอย่างสวยงามต้องบอกแบบนี้ เพราะว่ากรมฝนหลวงวันนี้ก็ได้ส่งเครื่องบินคาซ่าสามลำนะครับลำเลียงความห่วงใยสู่ภาคใต้ รอบสุดท้ายก่อนที่จะมีการปิดภารกิจแห่งน้ำใจเพื่อทุกพื้นที่ได้รับการช่วยเหลืออย่างทั่วถึงครับ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับว่ากรมฝนหลวงและก็การบินเกษตรนั้นถือว่าเป็นหน่วยงานแรกๆแล้วก็นำความช่วยเหลือไปสู่พี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาภายใต้การนำของนายราเชนศิลปะรายะอธิบดีกรมฝนหลวงและก็การบินเกษตรซึ่งตามสั่งการของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและก็สหกรณ์ท่านก็ได้มีการสั่งการให้ทางองค์การการตลาดเพื่อการเกษตรหรือว่าอตกเนี่ยระดมการช่วยเหลือสนับสนุนเนี่ยให้กับพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงนะครับเช่นเดียวกับวันนี้คุณผู้ชมครับถือว่าเป็นภารกิจครั้งสุดท้ายซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีเครื่องบินคาซ่าสามลำก็ได้มีการออกปฏิบัติการลำเลียงถุงยางชีพรอบสุดท้ายก่อนที่จะเสร็จสิ้นภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยแล้วก็ได้มีการบรรทุกสิ่งของจำเป็นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนอย่างเต็มลำเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ไฟโซลาร์เซลล์จำนวน หนึ่งพัน ดวงจากกระทรวงเกษตรและก็สหกรณ์ซึ่งวันนี้ก็มีทางด้านนายอานนท์นนทรีอธิบดีกรมการข้าวเป็นตัวแทนในการส่งมอบนะครับไม่ว่าจะเป็นยาเวชภัณฑ์ถุงยางชีพเสื้อผ้าอาหารเด็กข้าวเหนียวไก่ทอดสุญญากาศเทียนไขแล้วก็น้ำหมักพีพดหกเป็นต้นนะครับแล้วก็นำไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณนะสำหรับกรมฝนหลวงแล้วก็การบินเกษตรที่อยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่มีการปิดภารกิจในวันนี้
ครับ หลายหน่วยงานเลยแหละ เอาจริงๆหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงานก็ระดมกำลังกันนะครับ
ใช่
มันก็อาจจะเรียกว่าได้ออกข่าวบ้าง
ครับ
ไม่ได้ออกข่าวบ้าง หรือจริงๆในช่องทางโซเชียลมีเดียเขาก็อัพ
อืม
ข้อมูลของเขาลงอยู่แล้วแหละก็อยู่ที่ว่าสื่อจะหยิบมานำเสนอไหม
ครับ
บางที บางสื่อเองก็นำเสนอแต่ของพรรคการเมืองเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้คนก็เลยไปมองว่าโอ๊ยไม่มีใครช่วยเลย
อา ครับ
นอกจากพรรคการเมืองพรรคนั้นแบบนี้นะฮะ คุณกันจอมพลังวันนี้ครับท่านผู้ชมฮะได้โพสต์คลิปเล่าถึงภาพรวมความเสียหายของอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือที่ทีมของคุณกันจอมพลังเนี่ยได้เอาไปใช้
ช่วยน้ำท่วมที่หาดใหญ่
ช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ
มีอะไรเสียหายไปบ้าง
ในช่วงน้ำท่วม
อย่างแรกเลยครับ
ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
รถเราเนี่ยจมน้ำและเสียหายพังไปทั้งหมด
ซึ่ง
สิบคัน
ความเสียหายเนี่ย
เจ็ตสกีเนี่ย
คุณกันเนี่ยบอกว่า
พังแล้วก็แตกไปทั้งหมดเจ็ดลำครับ
ก็ ทำให้รถยนต์ของคุณกันเนี่ยของทีมนะเสียหายสิบคัน
แตกไปทั้งหมดสี่ลำ
เจ็ตสกีเนี่ย
โดรน
พังแล้วก็แตกไปอีกเจ็ดลำนะฮะ
ตกน้ำไปอีกหนึ่งลำ
ครับ
ลองฟังดูหน่อยได้ไหมฮะที่คุณกันโพสต์ฮะ
พังไปทั้งหมด ห้าเครื่อง ความเสียหายครับของทีมกันจอมพลังที่มาช่วยน้ำท่วมที่หาดใหญ่มีอะไรเสียหายไปบ้าง อย่างแรกเลยครับรถเราเนี่ยจมน้ำและเสียหายพังไปทั้งหมดสิบคัน เจ็ตสกีเนี่ยพังแล้วก็แตกไปทั้งหมดเจ็ดลำครับเรือเครื่องแตกไปทั้งหมดสี่ลำโดรนตกน้ำไปอีกหนึ่งลำ โทรศัพท์พังไปทั้งหมดห้าเครื่อง หนักมากครับผมบอกเลยว่าไม่เคยเจออะไรที่หนักแบบนี้มาก่อนนะครับแล้วก็บอกตรงๆเลยว่าน่วมนะครับแต่ก็คุ้มค่าครับเพราะว่าสิ่งที่มันแลกกลับมาก็คือการช่วยเหลือชีวิตคนหลายคนมากๆนะเรามีทีมทั้งหมดสี่สิบคนใช้ทรัพยากรทุกอย่างแบบเต็มที่สามารถเอาคนอพยพออกมาได้มากกว่า สองพัน คนนะครับ ถ้าเทียบเอาสิ่งของกับชีวิตคนโอ้โหผมบอกเลยว่าชีวิตคนแบบเราช่วยมาได้มันคุ้มค่ากว่ามากแต่ก็อย่างว่าครับเราก็ต้องหา ทางซ่อมของเหล่านี้นะครับนะทั้งของคนที่มาร่วมเราด้วยนะก็สำหรับใครที่อยากจะช่วยเหลืออยากจะสนับสนุนผมนะครับก็สามารถจ้างผมปล่อยของได้นะไลฟ์ปล่อยของเหมือนเดิมนะครับใครที่สนใจก็สามารถทักมาได้ที่แอดกันจอมพลัง ต้องขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่รักผมแล้วก็สนับสนุนผมนะผมแบบก็ต้องสู้ต่อเราทุกคนต้องสู้ต่อแต่เราทำเต็มที่แล้วนะก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนด้วยขอบคุณนะครับ
อืม
อืมก็ ลงพื้นที่จริง
ครับ
ของพังเสียหายก็เยอะแต่คุณกันบอกว่าคือไม่ได้เปิดรับบริจาคให้โอนเข้ามูลนิธินะ
ครับ
ถ้าอยากจะสนับสนุนก็ให้ไปช่วยในเรื่องของการที่คุณกันเนี่ยจะไลฟ์สด
อืม
ปล่อยของขายของอ่ะก็ว่ากันไป
ครับ อ่า อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าน้ำท่วมหาดใหญ่สงขลานะครับคุณผู้ชมครับก็มีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนเข้าไปช่วยเหลือกันอย่างทั่วถึงนะครับแล้วก็มีพี่น้องประชาชนหลากหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอบจ.ปทุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชหรืออีกหลายๆคนรวมถึงชาวโคราชชาวเสริงสางเองก็ได้ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่น้ำท่วมหาดใหญ่เช่นเดียวกันโดยที่ตลาดสดมิตรภาพดอนแขวนตำบลสุขไพบูลย์อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมาคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ากลุ่มพ่อค้าผู้ประกอบการได้รวบรวมข้าวของเครื่องใช้สิ่งของจำเป็นนะครับที่ได้รับการบริจาคจากชาวบ้านแล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยมารวมกันเอาไว้ที่อำเภอเสริงสางแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงที่จะมีการนำไปมอบบริจาคให้กับพี่น้องที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอใหญ่จังหวัดสงขลานะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารกว่าหนึ่งตัน ไม้กวาดทางมะพร้าวกว่า หนึ่งพัน ด้าม แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ช่วยในการทำความสะอาดบ้านเรือนอย่างแปรงขัดพื้นฟองน้ำเสื้อผ้าเก่าที่ใช้สำหรับเป็นผ้าขี้ริ้วคุณผู้ชมครับแล้วก็เครื่องนุ่งห่มเสื้อหมอนผ้าอ้อมเด็กผู้ใหญ่รวมถึงผ้าไหมแล้วก็อีกมากมายเลยวันนี้ที่จะมีการลำเลียงนะครับไปให้กับพี่น้องที่ประสบอุทกภัยในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาด้วยครับ
อืมก็เนี่ยฮะก็ช่วยได้ช่วยเลย
ครับ
ไม่ต้องแขวะไม่ต้องพูดอะไรให้มันเยอะแยะมากมาย
อืม ใช่
ถ้าตั้งใจจะช่วยจริงๆเนี่ยสามารถช่วยได้เลยแล้วก็ยังมีคนที่รอความช่วยเหลืออยู่อีกเยอะนะครับ สงขลาเองก็หนักแล้วมันยังมีจังหวัดอื่นอีกนะ
ใช่คือสตูลนราธิวาสปัตตานีจังหวัดตรังเนี่ยคือได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน
อีกหลายจังหวัดนะ อืม ครับ
แล้วก็หลังจากน้ำลดเนี่ยก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะไปเที่ยวไปกินไปชิมไปช็อป
อืม จะได้ฟื้นฟูเศรษฐกิจกันเนาะ
ถูกต้องใช่
อ่ะฝากไปด้วยนะครับ
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ voucher ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ